ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
ทำงานในที่มืดๆอย่างเงี้ยเลิกทำได้แล้ว รำคาญ
อืม แล้วพี่มีปัญหาอะไรกับผมอะไรสายตาใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรก็เห็นไปเสียตังค์ตัดแว่นใหม่อยู่นั่นแหละไหนขอดูหน่อยดิ
ไม่มีไม่มีไอ้ที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านครับอาจจะถามมาว่า สายตาสั้นนั้นเกิดจากการอ่านหนังสือในที่มืดหรือเปล่า จริงๆแล้วอาจจะมีส่วนนะครับ
หูจ้อ
วันนี้พี่ป้ามากเลยนะเนี่ย <laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับ สายตาสั้นเกิดจากการอ่านหนังสือในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอหรือ
ถูกต้อง
ผมอยากจะบอกว่า
ถูกต้อง
มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ <laughs> เอ๊ะกล้องอยู่ไหนเนี่ย
Did you know?
คำเตือนที่ว่าอ่านหนังสือในที่มืดจะทำให้สายตาสั้นนั้นจริงหรือเปล่าครับก่อนอื่นมาดูคำอธิบายสั้นๆก่อนว่าสายตาสั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร สายตาสั้นคือความสามารถมองเห็นวัตถุได้ในระยะใกล้ได้แต่ถ้ามองวัตถุในระยะไกลภาพจะมีลักษณะเบลอซึ่งสาเหตุเกิดจากลักษณะของลูกตาที่มีความยาวเกินขนาดโฟกัสของเลนส์แก้วตาและกระจกตา ลำแสงจึงรวมตัวกันก่อนถึงจอประสาทตาเกิดเป็นภาพเบลอขึ้น จากเหตุผลที่ว่านี้เองทำให้สาเหตุของอาการสายตาสั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องของแสงแต่อย่างใดครับ หากแต่เป็นเพราะกรรมพันธุ์หรือยีนที่เราได้รับมาจากพ่อแม่เสียมากกว่าที่เป็นปัจจัยสำคัญ จากการศึกษาพบว่าหากพ่อและแม่มีสายตาสั้น ลูกก็จะมีโอกาสมีสายตาสั้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากพ่อและแม่ไม่มีกรรมพันธุ์สายตาสั้นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงของลูกที่เกิดมาก็จะมีแค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านดวงตาจะยังไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดว่าการอ่านหนังสือในที่มืดจะทำให้สายตาสั้นจริง แต่ก็พบว่าการเพ่งมองวัตถุในระยะใกล้ชิดบ่อยๆอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของสายตาได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราพยายามเพ่งตามองอะไรบางอย่างในระยะใกล้ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูทีวีหรือว่าเย็บผ้า ตาของเราก็จะต้องปรับระยะเพื่อให้เห็นชัด กล้ามเนื้อตารอบเลนส์ตาก็จะหดตัวและเปลี่ยนรูปร่าง การที่ลูกตาของเราพยายามปรับด้วยกระบวนการเหล่านี้เองทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อจากการใช้สายตาครับซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เราเกิดอาการปวดหัวหรือปวดตาได้ อย่างไรก็ดีในกรณีของเด็กแพทย์บางคนกล่าวไว้ว่าการเพ่งตามองบ่อยๆจะทำให้กล้ามเนื้อตาทำงานหนักและล้ามากเกินไป และอาจไปเพิ่มโอกาสเสี่ยงของการเกิดสายตาสั้นได้ในเด็กเล็ก สั้นตั้งแต่ประมาณม หนึ่ง ตอนแรกนึกว่าสายตาพิการ ไม่กล้าบอกแม่นึกว่าจะตาบอด
พิการอย่างอื่นมั้ง
เฮ้ย ตลกนะเนี่ย ตลกใหญ่แล้ว และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ผมยังคงเต็มใจไม่ว่าจะสายตาสั้นทำรายการนี้ก็ตามนะครับ <laughs> Facebook แล้วก็ เอาให้มันชัวร์นะ YouTube นะฮะ <laughs> อีเมลมี <laughs> อีเมลมีจดหมายมาครับ ลาไปก่อนครับ เออทำเขาเป๋เหมือนกันนะครับ ทีมงาน สวัสดีครับ
ทำมาตั้งสองปีแล้วยังจำไม่ได้เหรอ
พี่ พี่เคนนะ พี่จำไม่ได้หรือไง ทำอะไรพี่ลืมเลย
Did you know คุณรู้หรือไม่